ตอนที่ 12 ยันเซียน เทียโนตขอเปลี่ยนจากศิษย์ลับเป็นศิษย์สายนอกนะครับ ในเดือนนี้ศิษย์สายนอกส่วนใหญ่เข้ามารู้จักหวังหลินทุกคนมีใบหน้าแห่งการยิงและพูดคุยกับเขาอย่างเยาะเย้ยหวังหลินทำท่าทีไม่สนใจเขารู้ว่าความคิดพวกศิษย์สายยอนอกได้เปลี่ยนไปแล้วก่อนที่เขามาที่นี่พวกศิษย์สายยนอกทุกคนอยู่ชั้นต่ำสุดไม่มีที่ไหนจะระบายความโกรธและความขัดข้องที่นี่แต่ตอนนี้มันเป็นเขาคนที่เข้าสำนักมาเพียงเพราะว่าพยายามจะฆ่าตัวตายอยู่ที่นี่พวกเขามองหาใครสักคนที่ต่ำกว่าตัวเองและระบายมันออกมาโดยการกลั่นแกล้งหวังหลินหัวเราะอย่างหนาวเหน็บกับตัวเอง เขารู้ว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้สำนักเซียนความแข็งแกร่ง ถูกต้องเสมอศิษย์สายนอกบางคนได้อยู่ที่นี่มานานและร่างกายเขาได้แข็งแกร่งอย่างมากบางคนแม้กระทั่งได้รับทักษะเซียนมาบ้างถ้าหวังหลินต่อสู้กลับเขาคงพ่ายแพ้ถึงอย่างนั้นหวังหลินก็ไม่ได้โต้กลับอะไรนักเขาจดจำใบหน้าของศิษย์ทุกคนที่มองต่ำมาที่เขาและวางแผนแก้แค้นเมื่อหวังหลินแข็งแกร่งเพียงพอด้วยการคิดแบบนี้เขาจึงทำเป็นหูหนวกตาก และเริ่มตักน้ำต่อเนื่องทุกๆวันขณะเดียวกันก็ศึกษาหินลูกปัดไปด้วยหวังหลินได้ทดลองจุ่มลูกปัดกับของเล่นชนิดอื่นเขาพยายามจุ่มลงบนหยดน้ำค้างน้ำพุเงื่อและกระทั่งเลือดในตอนท้ายเขาก็พบวิธีที่ดีที่สุดคือการใช้น้ำค้างแต่น้ำค้างมีหลายชนิดที่นี่น้ำค้างที่หยดลงบนหินลูกปัดในตอนเช้าจะดีที่สุดตามด้วยน้ำค้างที่หยดออกมาในตอนกลางคืนถ้าเก็บน้ำค้างจากที่อื่นนอกจากนี้มันจะไม่ค่อยมีผลนั้น ก็นอกจากที่ดีที่สุดก็ยังมีตอนที่เขาผสมมันกับน้ำพุเลือดและเหงื่อจะแย่ที่สุดซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆเขาพบน้ำเต้าขนาดเล็กก่อนในป่าและทำมันให้เป็นโพรงเพื่อเก็บหยดน้ำค้างเอาไว้เขาไม่ได้นำน้ำเต้านี้ไปด้วยยอกันแต่เขาได้ซ่อนมันไว้ในสถานที่ห่างไกลเขาจะนำมันออกมาเมื่อออกมาตักน้ำ และไม่เคยนำกลับไปที่สำนักเขาหยิบน้ำเต้ามาตอนที่เขาทำงานเท่านั้น เมื่อเขาเหนื่อยเขาจะดื่มมาดึกหนึ่งและรู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างรวดเร็วนอกจากนั้นหวังหลินยังพบปรากฏการณ์อันแปลกประหลาด เมื่อตอนดึกหรือตอนเช้าที่น้ำค้างปรากฏบนลูกปัดหินมันดูเหมือนจะมีหยดน้ำจำนวนมากบนนั้นแต่เมื่อเขากำลังจะเก็บมันไป เขาเก็บได้เพียง1 ใน 10เท่านั้นแล้วมันก็หายไปหมดจากปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้หวังหลิน จึงพูดได้เพียงว่าหินลูกปัดได้ดูดซับน้ำค้างไปแม้ว่าคำอธิบายเช่นนี้จะไร้สาระไปหน่อยแต่เขาก็คิดอะไรอื่นไม่ออกวันนี้ในเวลาค่ำหวังหลินได้เติมถังน้ำ3ถังที่เหลือและพูดกับศิษย์ชุดเหลืองขณะที่กำลังทำสมาธิว่าพี่เลี้ยวข้าจะกลับบ้านสักหน่อยเพราะงั้นพรุ่งนี้คงมาไม่ได้ หนุ่มเลี้ยวเปิดเปลือกตาขึ้นและมองไปที่หวังหลินก่อนจะถอนหายใจหวังหลินไม่สนเขาเรียนรู้มาจากจางอู่ว่าศิษย์สายนอกสามารถกลับบ้านได้3 ครั้งต่อปีทั้งหมดที่เขา ต้องทำคือขออนุญาตผู้อาวุโสซุนหวังหลินจำได้ว่าวันเกิดพ่อของเขากำลังมาถึงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาต้องกลับไปให้ได้หลังจากทำงานน่าเบื่อนี่เสร็จเขาเดินไปที่ผู้อาวุโส ผู้รับผิดชอบศิษย์สายนอกสำนักเหิงยั่วแบ่งออกเป็น6สำนักก่อแต่ละสำนักแบ่งย่อยเป็น5เขตการปกครองมีธาตุเงินไม้น้ำไฟและดินแต่ละธาตุมีศิษย์สายนอกของตัวเองศิษย์สายในและผู้อาวุโสจะอาศัยในลานหลักตอนที่เขาผ่านเพื่อไปตักน้ำหวังหลินมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาหลังจากหวังหลินมาถึงที่ลานหลักเขามองไปรอบๆจากนั้นตะโกนขึ้นศิษย์สายนอกหวังหลินขอเข้าพบผู้อาวุโสซุนชายหนุ่มสวมชุดขาวเดินออกมา เขามองไปที่หวังหลินครู่หนึ่งและพูดอย่างจองหองเจ้าคือหวังหลิน ชายชุดขาวมองไปอย่างเด็กหนุ่มหัวใจของหวังหลินบีบรัดเมื่อเขาพยักหน้าหวังหลินรู้มาว่าที่สำนักเหิงยั่วจะแบ่งระดับของศิษย์ตามสีต่างๆจากชุดที่สวมใส่ศิษย์สายนอกได้แบ่งเป็นสีเทาและเหลืองสีเหลืองคือสามารถเริ่มต้นฝึกกอทักษะเซียนได้ศิษย์สายในแบ่งระดับจากความแข็งแกร่งจากสูงไปต่ำคือม่วงดำขาวและแดงชายหนุ่มมองที่หวังหลินอย่างใจเย็นก่อนจะมองไปรอบๆและเดินกลับเข้าลานกลางหวังหลินเดินพยายามเดินก้าวตามเขาให้ทันหลังจากเดินผ่านเข้ามาในลานกลางชั่วครู่ เขาก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยยศออกไม้ชายหนุ่มชุดขาวพูดอย่างขี้เกียจ อาจารย์ซุนศิษย์ลับคนหนึ่งมาที่นี่เพื่อขอเข้าพบท่านหลังจากพูดจบเขาก็เดินออกไปยืนด้านข้างเสียงแหบแห้งดังออกมาทางสวนเจ้าไปได้แล้วศิษย์สายนอกเข้ามานี่หนุ่มชุดขาวหัวเราะและเดินจากไปหวังหลินกังวลภายในใจเขาผลักประตูเพื่อเปิดเข้าไปไอ ขณะนั้นเขาได้เข้าไปในสวนที่ถูกตีกันด้วยกลิ่นสมุนไพรหลากหลายชนิดเมื่อหันไปรอบๆและมองไปที่ประตูก็งุนงงว่าทำไมไม่ได้กลิ่นออกไปข้างนอกสักนิดหวังหลินรู้สึกหลอนเขาเปิดประตูสวนดอกไม้เข้าไปและรู้สึกถึงกลิ่นหอมเข้าจมูกเมื่อมองกลับหลังไปที่ประตูก็งุนงงว่าทำไมกลิ่นถึงไม่ออกไปนอกไปข้างนอกเสียงหนึ่งดังออกมาจากห้องมุมหนึ่งในสวนพูดขึ้นอย่างไม่พอใจเจ้ามายืนทำอะไรตรงนี้รีบเข้าและพูดชื่อเจ้าซะหวังหลินรีบพูดขึ้นทันทีศิษย์หวังหลินมาที่นี่เพื่อพบผู้อาวุโสสุน พรุ่งนี้เป็นวันเกิดพ่อข้าศิษย์คนนี้สัญญาไว้ว่าจะกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมน้ำเสียงดูดังขึ้นเจ้าคือหวังหลินมันเป็นเจ้านี่เองฮึ่มผู้ที่ฝึกฝนเพื่อจะเป็นเซียนได้นั้นต้องละทางโลกให้ได้ไม่เช่นนั้นในชั่วชีวิตเจ้าจะไม่ได้เป็นเซียนอีกเลยหวังหลินคิ้วขมวดอย่างช่วยไม่ได้แต่เขาพูดขึ้น ศิษย์ยังไม่ได้ฝึกทักษะเซียนใดๆเลยแล้วศิษย์จะเดินบนเส้นทางเซียนได้อย่างไรผู้อาวุโสหยุดชั่วครู่และพูดอย่างใจร้อนเจ้ามีเวลา3 วันแล้วรีบกลับมาให้ไวล่ะนี่เป็นยันเซียนพันลี้สามารถใช้ได้2 ครั้ง มันจะเพิ่มความเร็วให้เจ้าอย่างมากจากนั้นได้มีกระดาษเหลืองโง่ๆบินออกมาจากหน้าต่างและตกลงใกล้กับหวังหลินหวังหลินหยิบยันเซียนขึ้นมา เขารู้มาจากจางอู่ว่าเหล่าศิษย์สามารถกลับไปเยี่ยมบ้านได้โดยรับยันนี้ไป เป้าหมายของสำนักง่ายมากคือแสดงให้เห็นถึงทักษะเซียนและสมบัติที่เหล่าผู้เยาว์ได้รับยันเซียนนี้ความจริงมีคุณภาพต่ำมากถึงมากที่สุดแต่กลับกันที่มันก็ใช้ง่ายที่สุดด้วยเช่นกันแค่เอามันไปแปะไว้ที่ขาคนธรรมดาก็เพิ่มความรวดเร็วได้แล้วถึงอย่างนั้นพวกศิษย์สายนอกหลายคนต่างเก็บมันไว้เพราะว่าได้ยินมาว่าสามารถใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของในโลกข้างนอกได้ศิษย์หลายคนใช้ข้ออ้างกลับบ้านก็เพื่อสะสมยันเซียนหลังจากเดินออกจากลานกลางหวังหลินตรงกลับไปที่ห้องของตัวเองหลังจากกล่าวลาจางอูเขาก็ลงจากเขาทันทีเวลานี้ดวงดาวฉายแสง งออยู่เต็มท้องฟ้าหวังหลินต้องการถึงบ้านในวันพรุ่งนี้แต่เขาไม่ต้องการใช้ยันเซียนและกลัวว่าจะพลาดงานวันเกิดบิดา ดังนั้นเขาจึงออกจากที่นี่ในตอนกลางคืนไม่นานหลังจากที่หวังหลินออกไปผู้อาวุโสซุนออกมาจากห้องของตัวเองเพื่อเก็บสมุนไพรแต่เขาก็ต้องตกใจในทันทีจ้องมองไปที่ประตูทางเข้าเหล่าสมุนไพรสีน้ำเงินที่ปลูกไว้ที่นี่ได้แห้งเหี่ยวทั้งหมด ตอนที่ 13 ผู้อาวุโสซุน ผู้อาวุโสซุนเดินเข้าไปใกล้ๆภายใต้การตรวจสอบอย่างรอบคอบเขาพบว่ากระทั่งดอกไม้ม่วงที่อยู่ตรงข้ามหญ้าน้ำเงินก็เหี่ยวไปด้วยไม่ใช่แย่แค่หญ้าน้ำเงินซะแล้วเขาจำได้ว่าสมุนไพรเหล่านี้ยังดูดีและแข็งแกร่งเมื่อตอนเที่ยงแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงแค่ช่วงบ่ายเนี่ยนะ ผู้อาวุโสหยิบหญ้าน้ำเงินและตรวจสอบขึ้นมามันดูเหมือนเสียความชื้นไปจนหมดจึงทำให้เหี่ยวแห้งไปเขาแต่บนพื้นแต่ก็ยังมีความชื้นในการเจริญเติบโตของพืชอยู่เช่นเดิมนี่แปลกประหลาดมากหลังจากนั้นไม่นานเขาก็คิดขึ้นได้บ่ายนี้มีเพียงคนเดียวที่มาเยี่ยมเราแต่เขาเป็นแค่ศิษย์สายนอกแล้วจะเป็นตัวการให้สมุนไพรเหี่ยวเฉาได้เช่นไรคิดดังนั้นเขาจึงตัดสินใจมองเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งโดยไม่ได้พูดคำใด ผู้อาวุโสซุนถกแขนเสื้อขึ้นและทะยานร่างบินออกไป หลังจากนั้นเพียงครู่เดียวเขาก็ถึงสถานที่ที่เหล่าศิษย์สายนอกได้มอบหมายงานผู้อาวุโสซุนตะโกนด้วยเสียงดังลึกศิษย์คนไหนดูแลที่นี่ น้ำเสียงราวฟ้าฝ่าดังขึ้นและทันใดนั้นศิษย์ชุดเหลืองที่ดูแลที่นี่ได้ออกมาอย่างรวดเร็วและคุกเข่าลงบนพื้นนอและมอบคลานไม่หยุดผู้อาวุโสพูดอย่างใจร้อนเจ้ามีใบลงทะเบียนของหวังหลินไหม หัวใจของศิษย์เลี้ยวหยุดเต้นชั่วขณะเขาไม่เคยคิดว่าจะมีผู้อาวุโสระดับสูงเช่นนี้เข้ามาถามหาเกี่ยวกับขยะแบบหวังหลินเช่นนั้นเขาคิดถึงช่วงเวลาที่ได้รังแกหวังหลินนี้และใบหน้าก็ซีดขึ้นศิษย์คนนี้ มีศิษย์น้องหวังหลินรับเรื่องลงทะเบียนไว้ศิษย์น้องหวังหลินรักการเรียนรู้และตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็งอย่างมากศิษย์คนนี้จะนำเขาเป็นแบบอย่างผู้อาวุโสซุนไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี แต่ภายในใจเขารู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดี มีคนประสาทหลอนเพิ่มขึ้นเมื่อผู้อาวุโสคุยกับเขาแต่นี่ก็ทำให้เขามีคนเคารพเพิ่มมากขึ้น ตำแหน่ง ผู้อาวุโสขององค์เขาความจริงเป็นสิ่งไร้ค่าในสำนักเหิงยั่วศิษย์รุ่นที่สองเกือบทั้งหมดมักจะถูกเรียกว่าผู้อาวุโสจากเหล่าศิษย์สายนอก แต่ศิษย์สายในทั้งหมดมักจะเรียกเขาเป็นลุงหรืออาจารย์ แม้ว่าเขาจะเห็นแววตาแห่งการบัถือภายในศิษย์สายนอกแต่เขาไม่มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับศิษย์รุ่นที่สองแม้กระทั่งศิษย์รุ่นที่สามก็ยังไม่เคารพเขามากนักไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ถูกมอบหมายงานให้จัดการกับคำขอศิษย์สายนอกเพื่อที่จะกลับบ้านของตนเองผู้อาวุโสซันพูดขึ้นลานไหนที่หวังหลินอาศัยอยู่ที่ที่ลานทาตูดินทิศเหนือครับไม่ต้องรอให้เขาพูดจบผู้อาวุโสซุนบินออกไปเป็นแสงสีรุ้งทางทิศเหนือและหายวับราวกรพริบตาศิษย์ลิ่วเริ่มจะประสาทกินลำไส้ปั่นป่วนเขาสาบานว่าเมื่อเห็นหวังหลินอีกครั้งเขาจะไม่เยาะเย้ยอีก แต่จะยกย่องเทิดทูนราวกับเป็นปู่ของตัวเอง นอกจากนั้นเขายังมีเรื่องบางอย่างที่ผู้อาวุโสต้องการคุยส่วนตัวผู้อาวุโสซุนมาถึงลานย่อยท่าดีดินและไม่ได้เห็นหวังหลินเขาเข้าไปดูเลขห้องที่หวังหลินจดทะเบียนไว้จากนั้นก็มาถึงหน้าห้องหวังหลินจางฮู่ยังคงหลับอยู่เขากรนเสียงดังและไม่รู้ตัวว่าผู้อาวุโสซุนมาถึงที่นี่ผู้อาวุโสซุนตรวจสอบห้องอย่างระมัดระวังเขาขมวดคิ้วและพึมพำเขาออกไปเร็วจริงๆหือมอมอข้าจะตรวจสอบเมื่อเขากลับมาละกันหวังหลินกำลังเดินอยู่ภายในภูเขาด้วยยันเซียนบนขาตัวเองยันเซียนนี่มันน่าทึ่งมากๆหลังจากวางมันไว้บนขาตัวเองเขาก็รู้สึกถึงกระแสอบอุ่นผ่านเข้ามาในร่างกายประกายแสงแพรวๆเต็มไปที่เท้าของเขาทำให้เราเหมือนเป็นเซียนเมื่อเหล่าสัตว์ภายในภูเขาเห็นแสงสีขาวพวกมันต่างอยู่ห่างๆไม่มีตัวไหนกล้าเข้าใกล้สายละมออันสดชื่นผัดผ่านใบหน้าหวังหลินอย่างรวดเร็วเขารู้สึกอารมณ์ดีขึ้นและอยากให้ถึงบ้านไวๆตามเส้นทางในความทรงจำของเขาเองหนึ่งคืนได้ผ่านไปแล้วและรุ่งอรุณได้ขึ้นมาเป็นวันใหม่เขาดื่มน้ำจากน้ำเต้าไปอีกหนึ่งและมันได้เติมเต็มพลังงานได้อีกครั้ง เขาสังเกตว่าได้ออกจากภูเขาเรียบร้อยแล้วการที่จะไปให้ถึงหมู่บ้านนั้นเขาก็แค่ไปตามถนนเส้นเล็กเท่านั้นหวังหลินไม่ได้หยุดพัก เขาได้มุ่งหน้าต่ออย่างรวดเร็วจนเข้าไปในเมืองตอนที่ดวงอาทิตย์ยังแจ่มใสและผู้คนยังคงเร่งรีบและจอแจกันอย่างหนาแน่นหวังหลินเดินไปรอบๆเล็กน้อยเพื่อซื้อของขวัญให้กับครอบครัวของเขาก่อนจะออกเดินทางต่ออย่างรวดเร็วเมื่อเป็นเวลาสาย ในที่สุดหวังหลินก็ถึงหมู่บ้านเขาเห็นธงแดงข้างหน้าบ้านเขาตั้งแต่ไกลๆข้างนอกมีรถเกวียนหลากหลายคันและผู้คนต่างคึกคักหวังหลินตกตะลึงเมื่อเขามาถึงหน้าบ้านตัวเอง การมาถึงของเขาดูโดดเด่นเกินไปเหล่าเหย่าของเขาที่มาที่นี่เห็นเพียงแต่แสงสีขาวและปรากฏเป็นหวังหลินขึ้นมาทุกคนมองอย่างอิจฉาขณะที่พวกเขายกย่องหวังหลินพี่สองหวังหลินกลับมาแล้วมาดูว่าเด็กคนนี้หล่อเหลาแค่ไหนเขาดูเหมือนเป็นเซียนเลยอย่าไปคิดมากนะ แม้ว่าเหล่าเซียนจะไม่รับเขาและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจรับเลือกไว้มองดูหวังหลินที่เป็นศิษย์คนนี้ ในอนาคตตระกูลหวังจะขึ้นอยู่กับเหล่าเด็กทั้งสามคนนี้แล้วนี่เพราะแววตาข้าแก่เกินไปที่มองไม่เห็นข้อดีในตัวเด็กพวกนี้ แต่ดูเขาตอนนี้สิตรงส่วนไหนที่เขาเปรียบกับหวังโจกับหวังเฮ่าไม่ได้กันนี่มันมังกรในหมู่มนุษย์ชัดๆดีมากดีมากดีลุงสามตระกูลหวังร้องตะโกนขึ้นราวกับเขาลืมเรื่องทั้งหมดที่เคยพูดไว้มาก่อนหน้านี้เด็กคนนี้หวังหลินเขามักจะฉลาดตั้งแต่เด็กๆอยู่เสมอข้าพูดได้เลยว่าแม้กระทั่งเหล่าเซซียน ยังผิดพลาดได้เมื่อครั้งก่อนแล้ว เราที่เป็นคนจะไม่ผิดพลาดได้ยิ่งไรหวังหลินข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เกลียดลุงห้าลุงสี่ของเจ้าต้องการขอโทษเหล่าญาติทั้งหมดต่างเปลี่ยนการแสดงออกไปหมดและเปิดเผยจิตใจดีและใบหน้ายิ้มแย้มหวังหลิน ณถอยหายใจอย่างเยือกเย็นณขณะนั้นพ่อของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นและตกใจจนดึงแขนหวังหลินเข้ามาหาตนเอง ไทจูทำไมเจ้าถึงได้กลับมาล่ะข้าไม่ได้บอกให้เจ้าอยู่ที่สำนักเหิงยั่วหรอกหรืออย่ากังวลกับที่บ้านเลยหวังหลินมองไปที่พ่อของเขาและเป็นใบหน้าริ้วรอยของพ่อได้ลดลงอย่างมาก เขามองเช่นนั้นอย่างมีความสุขในเวลาเช่นนี้ ท่านพ่ออย่ากังวลไปเลยเหล่าศิษย์ของสำนักมีโอกาส3 ครั้งต่อปีที่จะมาเยี่ยมบ้านได้ ครั้งนี้เป็นวันเกิดของท่านพ่อข้าจึงรีบกลับมาพ่อของหวังหลินมองเขาอย่างภูมิใจและเหล่าญาติรอบๆเขา จาก นั้นดึงหวังหลินเข้าประตูก่อนจะโห่ร้องขึ้นภรรยาสุดที่รักดูซิว่าใครกลับมาแม่ของหวังหลินล้อมรอบด้วยกลุ่มญาติผู้หญิงเมื่อเธอได้ยินเสียงสามีของตวัดเองเธอได้มองมาหาเขาและตกใจที่เห็นหวังหลินก่อนจะรีบเข้าไปหาและถามขึ้นถึงเรื่องราวของเขา ตอนที่14สงิดผิดปกติ หวังหลินรู้สึกอบอุ่นหัวใจหลังเกิดเรื่องทั้งหมดก็กินเวลายาวนานเกือบเดือน เขาได้รับแต่เรื่องดูถูกและเย้ยหยันรอบตัวเขาและเมื่อเขากลับมาที่บ้านก็ได้รับความรู้สึกอบอุ่นของครอบครัวน้องสองหวังหลินได้เป็นศิษย์สำนักเซียนจริงๆแล้วพี่หกของเจ้าแค่ตาบอดและพูดจารุนแรงไป ข้าหวังว่าน้องจะไม่เก็บไปคิดมากนัก เจ้าก็รู้ว่าข้ามันปากแข็งแต่หัวใจอ่อนแอนี่ก็ทำให้หวังหลินได้ดิบได้ดีนี่แหละ น้องสองตอนที่ข้าบอกกับลูกสาวตัวเองว่าไม่ให้เธอมั่น เธอตกใจและพูดว่าเธอต้องแต่งกับไทจูให้ได้ ตอนนี้เราทั้งคู่คิดว่าการแต่งนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะเหลาเอ้อลุงแก่ขึ้นทุกวันตระกูลหวังขึ้นอยู่กับอนาคตในชีวิตลุงรู้สึกว่าลูกของแกมีพรสวรรค์มากมาย มันเห็นได้ชัดเลย ข้าแค่คิดว่าลูกของแกดีกว่าลูกพี่ใหญ่เสียอีกครอบครัวของหวังหลินมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นและหลังจากนั้นไม่นาน กระเช้าวันเกิดก็ถูกส่งมาให้พวกญาติญาติต่างสรรเสริญหวังหลินเต็มที่และหลังจากกินไปได้เพียงเล็กน้อย พวกนั้นก็ตะโกนให้พ่อของหวังหลินที่ออกจากตระกูลควรกลับมาเรียกร้องส่วนแบ่ง พ่อของหวังหลินยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไร เขารู้ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ดีที่สุดแล้วสำคัญต่อจากนั้นคือเขาไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย เขาแค่ต้องการให้ลูกชายเติบโตอย่างเต็มภาคภูมิและแข็งแกร่ง แค่นั้นที่ต้องการหลังวันที่มีชีวิตชีวาเมื่อถึงเวลาค่ำพวกญาติญาติก็จากไปหวังหลินมองไปที่ลานหน้าบ้านเห็นของขวัญใหญ่เล็กเต็มไปหมดเขาถอนหายใจจำได้จากหนังสือว่าเมื่อใครประสบความสำเร็จก็เหมือนติดปีกและขึ้นสู่สวรรค์เขาก็เพิ่งมาเข้าใจวันนี้แหละตอนกลางคืนพ่อแม่ถามเขาเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ที่สำนักหวังหลินมองพ่อกับแม่ที่ตาเป็นประกายโกหกไปว่าเป็นครั้งแรกที่เคยเข้าไปและอธิบายว่ามีอะไรที่นิยมมากในสำนักฝึกเทคนิคเซียนยังไงและพ่อแม่ก็ตั้งใจฟังเขาไม่ให้ตกหล่นสักคำสำหรับครอบครัวแล้ว ถ้าจะมีการเยาะเย้ยและ ถูกประชดว่าเป็นศิษย์ลับเขาก็จะกัดฟันและอดทนกับมัน ในวัยเด็กเขาไม่ เคยทำให้ครอบครัวมีความสุขสักครั้งมันก็แค่10 ปีแค่นี้ก็ทนได้น่าหวังหลินตั้งใจแน่วแน่หวังหลินพักที่บ้านกับพ่อและแม่เป็นเวลา2 วันวันที่3ในตอนเช้าเขาก็บอกลาครอบครัวและคนในหมู่บ้านเขาไปยันเซียนบนขาตัวเองและจากมาเมื่อเขาออกมาได้ไกลพอ เสียงต่างๆจากหมู่บ้านได้ลดน้อยลงวันนี้เริ่มมืดเมฆสีดำดูเหมือนก้อนหินใหญ่ยักษ์ย้ายมีประกายสายฟ้าบนท้องฟ้านั้นความชื้นเพิ่มขึ้นและมีหมอกหนาหวังหลินได้แต่ก้าวไปข้างงอหน้าสุดท้ายก็ถึงสำนักเหิงยั่วในตอนเที่ยงคืนจากนั้นนอนลงบนเตียงของเขาจางฮู้ได้ยินแต่เสียงกรนหวังหลินไม่ได้หลับจากเสียงฟ้าร้องครั้งแล้วครั้งเล่าและสายฟ้าก็ผ่าลงมาจนเขาต้องจุดไฟมองไปที่หน้าห้องหวังหลินหยิบลูกปัดบนหน้าอกเขาเคยถามแม่ว่ามีอะไรพันลูกปัดได้บ้างและก็ได้กระเป๋าผ้าใบเล็กมาหวังหลินหยิบหินลูกปัดและเรียนรู้มันในแสงไฟจากตะเกียงน้ำ อันเขาจ้องมองมันตาไม่กระพริบเมื่อเขามองไปใกล้ๆจึงได้เห็นรูปแบบก้อนเมฆลูกปัดนี่มันไม่ถูก ข้าจะได้ว่าครั้งล่าสุดมันมีแค่5ก้อนแต่ตอนนี้มี6หวังหลินตกใจและนับดูอีกทีแต่ยังไงก็ได้6ก้อนเขารู้สึกตกใจมากและช่วยไม่ได้ที่จะคิดหาเหตุผล เมื่อมันเถิมขึ้นเขาก็อยาก รู้อยากเห็นลูกปัดก้อนนี้หวังหลินวางมันกลับไว้ ในกระเป๋าปิดตะเกียงน้ำมันและเข้าหลับทันทีข้างนอกนั่นมีเสียงแรงลมปะทะไปมาเสียงฟ้าร้องสายฟ้าฝ่าดังสนั่นและเสียงเม็ดฝนที่ตกจากฟากฟ้าสายฝนตกกระแทกไปยังหน้าต่างหวังหลินตื่นขึ้นในทันทีจากความหนาวเย็นที่ปะทุขึ้นเขาเปิดเปลือกตาและมึนงงแสงที่ห้องส่องสว่างขึ้นพลันเต็มไปด้วยหมอกหนาแน่นโต๊ะพื้นห้องและกระทั่งเตียงได้เปียกไปหมดยกเว้นจุดที่เขาวางลูกปัดไว้หวังหลินก็ตัวแห้งเรียบร้อยเขามองไปที่จางฮู่และเห็นร่างกายปกคลุมไปด้วยหมอกขาว ชุดเขาก็เปียกไปหมดร่างกายปกคลุมด้วยความหนาวและเขากัดฟันอย่างหนักจางฮู่เอจางฮู่หวังหลินตกใจและรีบประคองพลันเขย่าจางฮู่อยู่หลายครั้งเพื่อปลุกให้ตื่นแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยัดงองไงดีจางอู่ไม่มีสัญญาณว่าจะตื่นขึ้นเลยและลมหายใจเขาก็อ่อนลงหวังหลินตื่นตระหนกอีกรอบหวังหลินกำลังจะไปตามคนอื่นมาช่วย แต่ขณะนั้นเองเขาก็หยุดลงเริ่มสงสัยเมื่อสัมผัสกับเสื้อผ้าเกิดข้อสงสัยขึ้นภายในตัวเขา ทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นกับข้าเลย แม้ว่าจะอยู่ในห้องเดียวกันผ้าปูที่นอนเต็มไปด้วยน้ำที่เปียกโชก แต่พื้นที่อื่นๆกลับไม่ได้เปียกเลยหวังหลินตัวสั่นจากนั้นเขาหยิบหินลูกปัดออกมาจากกระเป๋าเสื้อเวลาเดียวกันหยุดน้ำทุกหยดได้สั่นสถานและเริ่มลอยอย่างช้าๆและทั้งหมอกสีขาวบนจางฮู่ก็กลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำเช่นเดียวการประกายสายฟ้าแปลบปลาบอีกครั้งและหวังลินได้สังเกตว่าหยดน้ำทั้งหมดพวกนี้ช่างดูเหมือนคริสตัลและพุ่งเข้าหาลูกปัดในมือเขาหวังลินรีบโยนโลกัดออกอย่างรวดเร็วและหล่นลงพื้นเพื่อหลีกหนีหยดน้ำเหล่านั้นหินลูกปัดลึกลับกลับตกลงเป็นวิถีโค้งและหมุนไปที่มุมหนึ่งก่อนจะลงกระแทกพื้นทุกหยดน้ำยังเข้าไปในลูกปัด ฮัดและหายไปอย่างรวดเร็วจนในที่สุดน้ำในห้องก็หมดกระทั่งเตียงทั้งสองก็ยังแห้งลมหายใจของจางฮู่กลับมาเป็นปกติเวลาผ่านไปอย่างยาวนานพายุฝนฟ้าคะนองยังคงโผล่ขึ้นมาด้านนอกแต่สภาพอากาศไม่ดำมืดอีกแล้วแสงจันทร์ได้ส่องทะลุผ่านเข้ามาหวัดงอหลินยืนขึ้นและเดินไปหยิบหินลูกปัดอย่างลังเลเมื่อเข้าไปสังเกตใกล้ๆเขาจึงรู้ว่าอะไรเปลี่ยนไปตอนนี้เมฆเพิ่มขึ้นเป็น7แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้หวังหลินไม่เพียงอยากรู้เพิ่มขึ้น แต่ยังเห็นร่องรอยของความน่ากลัวของลูกปัดลึกลับก้อนนี้ถ้าเขาไม่ได้ตื่นขึ้นมานำลูกปัดออกไป จางฮู่ก็ คงแข็งตายไปแล้วแต่ทำไมตัวเขาเองถึงไม่โดนผลกระทบไปด้วยหวังหลินคาดไว้ว่าอาจเป็นเพราะเขาได้ดื่มน้ำจากหยดน้ำค้างมากมากจากการผสมของหินลูกปัดเรื่องเมฆบนลูกปัดหวังหลินให้ความสนใจที่สุดเรื่องที่ว่าเมฆพวกนี้มีหน้าที่อะไรสุดท้ายเมื่อเขาคิดอะไรไม่ออกก็เป็นเวลานานและในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะไม่ให้ลูกปัดออกมาอีกครั้งเพื่อดูดซับน้ำฝนมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวแก่ทุกคนหลังจากลังเลชั่วครู่หวังหลินจึงเก็บหินลูกปัดไว้ในกระเป๋าอย่างระมัดระวังไม่นานจากนั้นแสงอรุณก็มาถึงหวังหลินกำลังจะออกไปทอ มงานของตัวเองในขณะนั้นจางฮู่ก็ดีดผึงออกจากเตียงน้ำน้ำข้าจะแห้งตายแล้ว